ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก คุก 6 ปี 18 เดือน ชาญ พวงเพ็ชรกับพวกนะครับศาลพิพากษาจำคุกเนี่ย6 ปีกับ 18 เดือน ชาญ พวงเพ็ชรกับพวกคดีทุจริตการจัดซื้อถุงยังชีพน้ำท่วมนะครับ ศาลอาญาคดีทุจริตภาคหนึ่งเนี่ยสั่งจำคุกถ้วนหน้านะครับชาญอดีตนายกอบจ.ปทุมธานี 6 ปีกับ 18 เดือน ทุจริตจัดซื้อเครื่องยังชีพน้ำท่วมปี 54 นะครับร่วมกันชำระเงิน 4 ล้านบาทคืนหรือให้ยึดทรัพย์ตกเป็นของแผ่นดินเมื่อวันที่ 24 ตุลาคม 257 ที่ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคหนึ่งจังหวัดสระบุรีศาลนัดอ่านคำพิพากษาคดีทุจริตต่อหน้าที่คดีหมายเลขดำที่ออ่างททหาร 5/67 ที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือวปช.เป็นโจทยื่นฟ้องนายชาญ พวงเพ็ชรอดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีนายกอบจ.ปทุมธานีเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอบจ.ปทุมธานีกับพวกรวม7คนเป็นจำเลยในฐานความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 86 151 157 และฐานความผิดตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพ.ศ. 2542 และที่แก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 123/1 เดิมนะครับ กรณีนายชาญกับพวกเนี่ยร่วมกันทุจริตในการจัดซื้อถุงยังชีพในโครงการช่วยเหลือแก้ไขปัญหาอุทกภัยในจังหวัดปทุมธานีเมื่อปี 2554 รวม 2 ครั้งมูลค่าความเสียหายนับล้านบาทนะพวกจำเลยให้การปฏิเสธโดยวันนี้จำเลยและผู้จำเลยทุกคนนะครับเดินทางมาศาลพิเคราะห์คำเบิกความและพยานหลักฐานของสองฝ่ายที่นำสืบหักล้างกันแล้วเห็นว่านายชาญ พวงเพ็ชรจำเลยที่1เนี่ยนายเดชาพวงงามอดีตปลัดอบจ.ปทุมธานีจำเลยที่3กับพวกมีความผิดตามฟ้องจริง พิพากษาให้จำคุกนายชาญจำเลยที่1นายเดชาจำเลยที่3จำเลยที่6จำเลยจำนวน2กระทงจำคุกกระทงละ3ปีกับ9เดือนรวมจำคุกนายชาญนะครับจำเลยที่1นะครับ จำเลยที่3จำเลยที่6นะครับคนละ6ปีกับ18เดือนส่วนจำเลยที่2มีความผิดรวม2กระทงจำคุกกระทงละ2ปี6เดือนรวมจำคุก4ปีกับ12เดือนและจำคุกจำเลยที่7มีกำหนด3ปีกับ4เดือนโดยให้จำเลยทั้ง7คนร่วมกันชำระเงินจำนวน1ล้านบาทหรือให้ริบทรัพย์สินอื่นของจำเลยทั้ง7ตามมูลค่าดังกล่าวและให้จำเลยที่1จำเลยที่6ร่วมกันชำระจำนวน3ล้านบาทหรือให้ริบทรัพย์สินของจำเลยที่1และจำเลยที่6แทนตามมูลค่าดังกล่าวให้ตกเป็นของแผ่นดินด้วยนะครับโดยมีรายงานว่าภายหลังฟังคำพิพากษาจำเลยได้ยื่นคำร้องพร้อมหลักประกันขอประกันตัวระหว่างอุทธรณ์และขณะนี้อยู่ในระหว่างรอผลคำสั่งประกันตัวก็ว่ากันไปตามข้อมูลนะครับก็อย่างที่บอกว่า วันนี้นะครับมีการชี้มูลแบบนี้มีอะไรแบบนี้และมีความผิดออกมาแบบนี้และการที่นะครับทางพรรคเพื่อไทยส่งชาญ พวงเพ็ชรลงสมัครนายกอบจ.จะมีผลอะไรต่อมาหรือเปล่าอันนี้น่าห่วงครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าอยากอัปเดตฟังครับ